นะคะ ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบพระคุณเจ้าพร้อมๆกันค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกถ้วนหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ทนต่อการพิสูจน์ ทุกกาลทุกสมัย เป็นนิยานิกธรรม สามารถน้อมนำผู้ประพฤติ ให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย นมัสการพระธรรมอันประเสริฐนั้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง และมีผลประเสริฐจริง เป็นศาสนทายาท สืบต่อพระพุทธศาสนา มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย นอบน้อมพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง